เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดปฏิบัติการบินทหารบก กองกำลังผาเมือง จัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ สองหนึ่งสอง จำนวนหนึ่งเครื่อง สนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ รับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศเพศชาย อายุ สี่สิบแปด ปี มีอาการชักเกร็ง และอ่อนแรงซีกขวา จากโรงพยาบาลฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลต่อไป ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาบินประมาณ สามสิบห้า นาที ถ้าลำเลียงทางรถยนต์จะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ปัจจุบันผู้ป่วยได้ถึงมือทีมแพทย์อย่างปลอดภัย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน